สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ลูกค้า FC ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอู่หรรษานะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกัน แล้วก็ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมมาจับจองรอรับกลับไปไว้ใช้งานกันนะคะ ตัวนี้มาแบบว่าสวยมากเลยไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องและก็คัสซีนะคะ คันนี้เป็นหัวเมก้าตอนเดียวค่ะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้เป็นเครื่อง JO7C นะคะ 175 แรงม้า 5 สูบนะคะ เครื่องธรรมดาค่ะ หัวสีเดิมๆนะคะ มาจากญี่ปุ่นค่ะลูกค้า หัวน้ำเงินคาดเหลืองนะคะ สภาพสวยมากค่ะ ถ้าเป็นหัวรถบริษัทนี้นะคะ รับประกันความสวยได้เลยค่ะลูกค้า ยังโสดด้วยลงใหม่นะคะ คันนี้เป็นเมกาตอนเดียวเครื่อง JO7C ค่ะทำเป็นรถดัมพร้อมใช้งานพร้อมทะเบียนค่ะ อยู่ที่ 860,000 บาทนะคะ ลูกค้า ถ้าชอบถูกใจก็มาจับจองได้ค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตหัวเครื่องคัสซีรอบๆคันให้ได้ชมกันค่ะ สภาพมาสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้มาค่ะไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ สภาพภายในหัวนะคะ ประตูฝั่งขวามือค่ะลูกค้า ภายในสะอาดมากเลยค่ะ อันนี้คือสภาพเก่าญี่ปุ่นนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาด นะคะ ก็มาแบบ กิ๊กๆเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ เดินดูรอบๆคันคัสซีกันก่อนค่ะ คันนี้เป็นคัสซีปลายเรียวค่ะ ลูกค้ายาวประมาณ 5 เมตรกว่าค่ะ ถังลมเป็นอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ คัสซีนะคะ สวยมากเลยค่ะ สภาพมาแบบสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ เพลาท้ายของคันนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวนี้ มาสภาพเนี้ยบมากเลยค่ะ ถังน้ำมันคันนี้มาที่100 ลิตรนะคะ เดี๋ยวมาดู ประตูฝั่งซ้ายกันอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะยกหัวให้ได้ดูเครื่องนะคะ มาสภาพสวยเลยนะคะนี่ประตูฝั่งซ้ายค่ะลูกค้า คอนโซลหน้านะคะ ไม่ค่อยมีรอยถลอกเลย สวยๆแบบนี้หายากนะคะ วันนี้ มีเป็นคัสซีนอกเมกาตอนเดียวค่ะ เครื่อง JO7C มาให้ได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ บุกันความร้อนนะคะ มาสภาพนี้เลยค่ะ เงาๆแบบนี้เลย บังโคลนนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ ฝั่งขวานะคะ ลูกค้า แล้วก็เครื่องค่ะ JO7C จะมาเป็นเกียร์รอบช้านะคะลูกค้า สภาพเครื่องยนต์ค่ะ แทบจะต้องไม่ต้องล้างทำความสะอาดอีกเลยค่ะ แป๊บเหลืองๆมาเต็มแบบนี้เลยค่ะ โอ้โหสวยมากเลยนะคะ ถ้าท่านไหนมองหาเครื่อง JO7C หัวเมก้าตอนเดียว อยากจะรับเป็นคัสซีนอกค่ะ มาดูคันนี้ได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ลงใหม่เลยค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวดูเครื่องอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ สวยมากนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้ามาแบบนี้เลย สตาร์ทแล้วก็ เครื่องเงียบมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สั่งสีสั่งสเปคได้เลยค่ะ คันนี้ยังโสดนะคะ ลงใหม่นะคะ พร้อมใช้งานอยู่ที่ 860,000 บาทค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ขายให้สวยๆนะคะ รถสวยๆเลยตัวนี้ยังโสดด้วยนะคะ แวะมาดูจับจองไปไว้ใช้งานกันได้นะคะ อยากให้ได้รับกลับไปไว้ใช้งานกันมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มาสภาพสวยเลยค่ะ ถ้าท่านไหนมองหาอยู่ก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ